สวัสดีจ้าพี่น้องมาเด้อจ้ามากินข้าวนำกันจ้ามื้อนี้กะ ยังอยู่บ้านคือเก่าพี่น้องเอ้ยทันได้กลับอยู่ กลับวันเสาร์พี่น้อง เมนูมื้อนี้ก็มีซุปหน่อไม้แล้วก็ลาบหมูแล้วก็ต้มแกงจืดหมูใส่ แตง พอดีไป โอ้ยเสียงแจ้งแฮงไปซอยงานมาพี่น้อง ไปซอยงานญาติ ญาติอัน ญาติผัวเพิ่นเสียก็เลยเลยไปเอาอันนี้มากินกับต้มจืดสองอย่างหมกหน่อไม้เจ้าของเฮ็ดเองแซ่บแซ่บพี่น้อง มาพี่น้อง เขียนรัว มาเด้อจ้าพี่น้องเอ้ยมากินข้าวนำกันจ้า อัน เม่นได้ที่ตอบบ่ทั่วบ่ถึงก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยก็ยุ่งงานหลายพี่น้อง ยุ่งแล้วก็ เน็ตก็ช้าแหน่เด้อบ่อยากเล่น คิดฮอดพี่น้องคือเก่า มาเด้อจ้าสุผู้สุคนมากินข้าวกินน้ำนำกันนะ แสงคือแจ้งแฮงเลยพี่น้อง อยากของับประตูเขาแล้วมันคือแจ้งส่งแจ้งแฮง แจ้งแน่พี่น้องไปงับประตูเขามันแสงมันส่องโพด ปิดประตู <laughs> เปิดแต่ไฟพอ แจ้งแล้วมันก็บ่เป็นตาเบิ่งพี่น้องบ่เห็น ขาวไปเบิด หมกหน่อไม้ลงมือเฮ็ดเองเด้อพี่น้องแซ่บคัก สมใจอยาก โอ้ยคำใหญ่โพด บ่ได้กินข้าวลงคลิปพี่น้องเบิ่งตั้งหลายคลิปพี่น้องเอ้ย <laughs> ยุ่งหลาย ตั้งแต่กล้องให้ บัดนี้ก็สิบ่ได้ ถ่ายคลิปอ่าอันนี้แล้วเพราะว่า ยุ่งนำงานพ่อลุงเพิ่น เพราะว่าบ่ได้กินข้าวอยู่บ้านเนาะพี่น้อง คือแบบไปซอยงานแล้วก็พากันกินอยู่งานก็เลยบ่ได้ถ่ายนำ คันสิถ่ายแหน่ก็มีแต่ข้อยผู้เดียวนี่แหละที่ได้ที่ได้ลงเข้ากล้อง <coughs> เพราะว่าป้าลุงเพิ่นก็ไปซอยงานเพิ่นก็กินอยู่พู้น โอ๊ยเปิดเอาอีกแล้วพี่น้อง ประตูเนาะ สร้างแล้วเนาะพี่น้องเนาะเห็นอยู่ดอก อืม หมกใส่ผักกะแยงหน่อยพี่น้องเอ้ยเข้ากันคักแน่ แขนอัวรั่ว บางสามที่บ้านดังก็ไปหาแต่เฮ็ดพี่น้อง ไปซุมื้อ <coughs> ช่วงนี้สิออกหลายฝนตกแต่ว่าบ่ได้ไปดอกยุ่งบ่มีผู้เบิ่งลูกให้พร้อม ยุ่งนำงานพ่อลุงเพิ่นพร้อม ซอยงานมันก่อน มันเป็นน้ำแสงซื้อเด้อพี่น้อง ด้วยช่วงขาว <laughs> แซ่บพี่น้องเลย ฝนก็ตกดีพี่น้อง มันขึ้นก็ตก มันเช้าก็ดิ้นๆมาก ให้มาตอนนี้แดดจัด ก็จะอะไร กล่องเขาจะมันเป็นหยังพี่น้อง ไอคลิปนั่นน่ะ ข่อยก็บ่ได้เบิ่งคักเนาะข้อยก็โพสต์ลงโลด คลิป กิน ขัวตั๊กแตนตำบักหุ่งจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวปากแดงเดี๋ยวนี่อยู่มัน ข้อยบ่ได้เฮ็ดหยังเด้พี่น้องข้อยบ่ได้ไปปรับอิหยังเลยเด้ มันเป็นเองของมันข้อยไปเบิ่งในคลิปข้อยถึงได้รู้ว่าเอ้า กล้องมันคือเป็นจั่งซี้น่ะ คันคือจั่งซี้น่ะข้อยก็ทาอยู่แต่บ่ได้ทาหลาย แต่ว่าไอ้ มื้อกินหัวตั๊กแตนคันผู้ใดได้เบิ่งก็สิรู้เนาะ ปาก <laughs> เดี๋ยวแดงเข้มแดงอ่อนอยู่ มันเป็นนำกล้องพี่น้องเอ้ย ข้อยบ่ได้ปรับอิหยังเดะข้อยบ่มักปรับ อืม คือจั่งซี้แล้วก็ขาวเกินไปแม่นบ่อืมคันมานั่งมุมนี่ เริ่มสิอิ่มแล้วล่ะพี่น้อง คิดง้อสิเดินทางกลับพี่น้องเอ้ยเมื่อย ก็สิฮอด อีกสองมื้อ สามมื้อพี่น้องพ้อกันอยู่ชลบุรี อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยคำสุดท้าย คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แล้วเนาะจ้าพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่ว่าบ่รู้ว่าสิมีเมนูหยังมื้อมื้อแลงเนาะเลยสิถ่ายพี่น้องเบิ่งแต่ว่าคันยุ่งยากหลายก็สิบ่ได้ถ่ายพี่น้องเพราะว่าทุกคนน่ะไปเรือนงานเบิดน่ะพี่น้องจะอยู่เรือนกับลูกสองคนคันว่างก็ไปซอยเพิ่นนะคันลูกอยู่นำพ่อโอ้ยอิ่มพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ละจ้าพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้าก็ขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่พี่น้องเก่าพี่น้องใหม่ที่เขามาติดตามกันก็สิคอยอั่นเข้าไปติดตามให้ครบทุกคนเนาะจ้าที่เขามาใหม่ก็บางทีบางเทื่อก็ผ่านไปก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อบางเทื่อมันตอบบ่ทั่วบ่ถึงข้อยก็บ่เห็นเบิดนะข้อยก็ขอโทษขออภัยจ้าพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ละจ้าพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าสวัสดีจ้าปิดกล้องก่อนโอ้ยเออตาย